สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวัดโฝกวงซัน วัดโฝกวงซัน อยู่แถวคูบอน ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ น่าจะเคยเห็นสถานที่แห่งนี้มาก่อน สถานที่แห่งนี้งดงามและสวยงามมากเลยค่ะ เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับวัดโฝกวงซัน
วัดฝูกงซานมีที่จอดรถ แต่ที่จอดรถมีจำนวนจำกัดของมันอยู่ เพราะรถมักจะมาเยอะในบางวันหรือเทศกาลสำหรับใครที่จะมาวัดฝูกงซาน ต้องวางแผนให้ดีๆด้วยนะคะ
วัดโฝกวงซันตั้งอยู่ที่ถนนคูบอน เขตคลองสามวา กรุงเทพ วัดโฝกวงซันมีชื่อเสียงในชุมชนชาวจีน เมื่อเข้ามาเหมือนเข้าพระราชวังในหนังเลยค่ะ งดงามทุกมุมเลย
ภายในวัดฝอกวงซันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพจีนให้กราบไหว้ขอพรประกอบไปด้วย
วิหารเจ้าแม่กวนอิม พระอุโบสถ ห้องเรียนหรือห้องวิปัสสนาเป็นต้นค่ะ
ภายในพระอุโบสถพระประธาน คือ พระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์ ได้แก่ พระศรีกายมุนีพุทธเจ้า พระอมิตาภพุทธเจ้า และพระไภสัชยคุรุไวฑูรย์พุทธเจ้า มีจิตรกรรมฝาผนังของเจ้าแม่กวนอิม ทางด้านซ้ายและด้านขวา ผนังด้านซ้าย ด้านขวา และด้านหน้า มีช่องบรรจุพระพุทธรูปอยู่เป็นจำนวนมาก
ทางด้านขวามือของหนูนะคะ เป็นวิหารของพระอวโลกิเตศวร หรือวิหารของเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ซึ่งองค์ใหญ่มากๆนะคะ มีสีทองดูสง่างามมากๆเลยค่ะ ซึ่งตรงฐานนะคะจะมีเทวรูปเจ้าแม่กวนอิมขนาดเล็กตั้งอยู่ค่ะ ซึ่งข้างใต้นะคะจะเป็นฐานโถงใหญ่ ซึ่งจะมีเจ้าแม่กวนอิมทั้งหมดสี่ปางค่ะ ปางที่หนึ่ง ปาง ประทานพร ปางที่สอง ปางประทานบุตร ปางที่สาม ปางสมปรารถนา และปางที่สี่ ปางประทานทรัพย์ค่ะ
วัดฝอกวงซัน ผู้คนมักขอพรในหลาย ๆ เรื่อง แต่ส่วนใหญ่มักขอพร ขอให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง เช่น การขอพรให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ ขอพรให้สุขภาพแข็งแรง และขอพรให้มีโชคลาภ หรือแม้แต่ขอพรให้เรื่องราวในชีวิตประสบความราบรื่น
แนะนำนะคะสำหรับใครที่มาวัดโฝกวงซันควรแต่งกายสุภาพแต่งกายให้เรียบร้อยห้ามแต่งกายดังนี้ค่ะ หนึ่ง เสื้อเอวลอย สอง กางเกงกระโปรงสั้น สาม กระโปรงผ่าหน้าหลังและข้าง สี่ เสื้อแขนกุด และห้ามส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น วัดโฝกวงซันเปิดทุกวัน ตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกายกเว้นวันจันทร์นะคะ ที่เปิดตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ สำหรับใครที่หาสถานที่ท่องเที่ยวทำบุญแถวคูบอนนะคะ แนะนำวัดโฝกงซันค่ะ รายละเอียดเขาดี สถานที่เขาสวยอย่าลืมมากันนะคะ ขอบคุณค่ะ